สวัสดีค่ะทุกคน สิ่งที่เรา unbox ไปเมื่อกี้ก็คือ KAELYN Oat Milk Micellar Cleansing Water นั่นเองค่ะ เป็น Cleansing ที่เราใช้มาขวดที่สองแล้ว และอันนี้ก็เป็นขวดที่สองนะคะ ก็จะบอกว่าใช้ดีมาก แพ็กเกจก็คือหรูหรามาก เราชอบแพ็กเกจมากก็คือดีมาก เขาแพ็คมาดีมากเลยนะคะทุกคน แบรนด์นี้เขาใส่ใจลูกค้ามาก คุณภาพสินค้าดีไม่พอก็คือทางแบรนด์ใส่ใจการแพ็คของดีมาก และน้องคนนี้เขาจะเป็น three in one เลยนะคะ ทุกคนจะเป็น Masking Soothing Cleansing นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็ดหน้านะคะ พอดีวันนี้แต่งหน้ามา
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日自分らしく。
แผ่นที่สองนะคะ ทุกคนปกติเราเช็ดหน้าของ cleansing แบรนด์อื่นนะคะ เราเช็ดแบบหลายแผ่นมากวันละห้า หก เจ็ดแผ่น แต่ว่าพอเราได้มาลองใช้น้องคนนี้ก็คือน้องเขาเช็ดสะอาดมากอะทุกคนแบบแผ่นสองแผ่นสามแผ่นเนี่ยก็หมดจดแล้วอะทุกคน ก็คือมันดีมากๆ เนี่ยนี่ก็ดูสะอาดแล้ว วันนี้เราแบบ ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ก็เลยแต่งหน้าเบาๆ สะอาดมาก ดูดิ คือเช็ดแล้วผิวไม่แห้งตึงเลยนะคะทุกคน คือแบบ ดีมาก ดูดิ ผิวมันชุ่มชื้นขึ้นมา ดีมากตัวนี้ ดูดิทุกคนเขาเช็ดหน้าสะอาดมาก ดีมากๆ และสำหรับใครที่กังวลว่าจะแพ้หรือเปล่า จะนู่นนี่นั่น จะเกิดสิวหรือเปล่า ก็คือไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เราเป็นคนหนึ่งที่แพ้ง่ายมาก แต่ไม่แพ้เลย เพราะว่าตัวนี้เขาอ่อนโยนต่อผิวมาก เพราะว่าสารสกัดที่ดี สารสกัดที่คุณภาพ สารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบบัวบกว่านหางจระเข้ และน้ำนมจากข้าวโอ๊ตที่ช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น ปลอบประโลมผิวจากมลภาวะต่างๆ และยังมีวิตามิน บี สาม ที่ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ลดความหมองคล้ำได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ช่วยในเรื่องการบำรุงผิวได้ดีมากเลยนะคะ ทุกคนก็คือทำความสะอาดผิวหน้าไม่พอ ก็คือเขาบำรุงด้วยค่ะทุกคนคือเราชอบมากๆ ก็คือแบบจะมีอะไรดีเท่านี้ จะมีอะไรครบครันคุ้มค่าเท่านี้ คุ้มค่าและคุณภาพมากๆเลยค่ะทุกคน ใครที่กำลังมองหา cleansing ดีๆนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะทุกคนน้องตอบโจทย์มาก เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดต่างๆ การสั่งซื้อไว้ให้ด้วยใต้ description ด้วยนะคะ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะดีมากๆ ไม่ดีจริงไม่มาบอกต่ออันนี้ไม่ดีจริงเราไม่ซื้อสองขวดเอางี้ ก็คือมันดีมากๆ ทุกคนต้องมีทุกคนต้องลองทุกคนต้องใช้ และสำหรับวันนี้เราคงต้องไปแล้วนะคะทุกคนเราไปอาบน้ำล้างหน้านอนก่อนนะบ๊ายบายอย่าลืมไปหาซื้อใช้กันนะดีมาก